ทำไมวะ สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน map Wasabi Piece นะครับผมวันนี้อัปเดต mini update นะครับผมเพิ่มดาบใหม่เข้ามาหนึ่งดาบนะครับผมก็คือดาบน้ำแข็งนั่นเองนะครับผม โอเค วิธีการซื้อดาบน้ำแข็งเนี่ย ให้ทุกคนไปตรงที่เกาะฟอเรนติโนนะครับ
คลิปอาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งชาร์จแบตเสร็จแล้วก็คนอื่นได้ทำกันหมดแล้วผมไม่ได้ทำเลยคลิปอะให้เราไปที่เกาะฟลอเรนติโนนะครับผม ตามมาเลยครับ
นี่ครับ มาถึงเกาะให้เรา ลงนี้ครับผม ตามผมมาเลยนะครับผม ตามผมมาเลยครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้เลย นี่ครับผม ราคาอยู่ที่290 ล้านให้เรากดซื้อไปครับ แล้วก็จะได้มาปุ๊บแล้วก็กดกินเข้าไปครับ นี่ครับ มีสอง skill เหมือนเดิมนะครับผม ให้เรา เอาหนึ่งขออนุญาต ลอง skill Z นะครับผม เดี๋ยว อุ้ย แรงนะเนี่ย skill Z นะครับผมเป็นการ เหมือนมีถังน้ำนะครับ กระโดดทับใส่นะครับผม ประมาณนั้น โอเค ก็นี่ครับ damage ตอนขึ้นก็แสน ตอนลงก็แสนนะครับผม โอเค ต่อไปมาดู skill X กันนะครับผม ต่อไป skill ไม่ใช่ skill X ดิ skill Z skill Z เป็นการปล่อยคลื่นไปครับ damage ประมาณ300,000นะครับ ไม่ใช่300,000หรอก แต่ว่ามัน damage ประมาณ299,999ครับ ก็ตีกลมๆไปประมาณ200,000 300,000แล้วกันนะ เก็บแป๊บ ก็มานี้นะครับสำหรับ คลิปนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเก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 ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย